ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ เจอกันวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมนะครับ ใกล้วันหวยออกแล้วนะครับ ลุงตั่นก็เลยจะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์สูตรเด่นล่างหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 67 เนาะ ใกล้วันสิ้นปีเนาะ ก็เลยมีโอกาสนะครับ ได้มานั่งวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า กลุ่มตัวเลขเนาะ ที่ลุงตั่นวิเคราะห์เนี่ย จะเข้า หมายถึงผลลัพธ์ในตารางเนาะ ลุงตั่นจะวางไว้สองแถวนะครับ ก็จะมีแถวข้างบนเนี่ยให้เป็นหลักหน่วยเนาะ ส่วนแถวข้างล่างให้เป็นหลักสิบ ตำแหน่งหลักสิบเนี่ยนะครับ มาสองงวดติดแล้วนะครับ งวดก่อนนั้นก็เข้าตำแหน่งหลักสิบเนาะ มางวดนี้ก็เหมือนกันเนาะ 6 เข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับ ส่วนเด่นที่ลุงตั่นวางไว้ก็เข้า 6 นะครับ ก็ถือว่ากลุ่มตัวเลขในตารางเนาะ หรือว่าในการวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่ายังเดินปกติเนาะ แต่ว่าชุด 2 ตัวนี่ก็อาจจะหลุดไปบ้างนะครับ ก็ถือว่าเข้าตรงหลักเนาะ ท่านที่นำไปวิ่ง หรือนำไปรูดนี่อาจจะโชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 67 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรเด่นล่างหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 67 นะครับ ก็ลักษณะของการวิเคราะห์สูตรให้พี่น้องได้รับชมวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็ยังเอารูปแบบนะครับ หรือว่าการวิเคราะห์เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือการเอากลุ่มตัวเลขนะครับ จากสถิตินะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น รางวัลที่ 1นะครับ รางวัลที่ 1เลขท้าย 2 ตัวนะครับเลขหน้า 3 ตัว ครั้งที่ 1 ที่ 2 แล้วก็เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ที่ 2 เหมือนกันนะครับ เอามาหาผลลัพธ์ แล้วค่อยเอามาลงในตารางนะครับ เพื่อที่จะวิเคราะห์เป็นชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ ก็คือ 669 843 นะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 61 เนาะหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 ก็คือ 626 นะครับ ครั้งที่ 2 ก็คือ 559 นะครับ ส่วนเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ก็คือ 098 ครั้งที่ 2 ก็คือ 654 นะครับ เนาะ อันนี้ก็คือ นี่คือเลขท้ายนะครับ จากนั้นเนาะลุงตั่นก็จะเอากลุ่มตัวเลขนี้มาหาผลบวกกันนะครับ คู่แรกนะครับ จะใช้หลักหน่วยนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ หลักหน่วยก็คือ 1 นะครับ กับหลักหน่วยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวบวกก็คือ 1 เนาะ 1 บวก 9 นะครับ ต่อมานะครับ จะใช้หลักร้อย หลักร้อยรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 หลักร้อยก็คือ 8 ตัวนี้นะครับ กับหลักร้อยท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ก็คือ 6 นะครับ ตัวบวกก็จะเป็น 8 บวก 6 นะครับ ทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือ 1 บวก 9 เป็น 10 เป็น 10 เนาะ ได้ 0 นะครับ ได้ 0 ได้ 1 ตัวนี้ก็จะเป็น 9 นะครับ ทีนี้ 8 บวก 6 เป็น 14 14 เนาะ นี่เป็น 5 ตัวนี้ก็เป็น 3 นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยนะ ทีนี้ก็จะมาหาเลขเด่นกันนะครับ เลขเด่นก็จะพิจารณานะครับ ตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด หมายถึงกลุ่มนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาก็จะมี 1 มี 1 มี 0 แล้วก็ 5 นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 30 31 39 เนาะ 40 41 49 แล้วก็ 50 51 59 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้จากกลุ่มตัวเลขดังกล่าวนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการวิเคราะห์นะครับ เหมือนกับหลายๆ งวดที่ผ่านมาเนาะ ถึงแม้ว่าชุด 2 ตัวจะหลุดไปเนาะ แต่ว่ากลุ่มผลลัพธ์หรือว่ากลุ่มเลขเด่นเนี่ยยังเดินปกตินะ งวดก่อนก็มาอยู่ 1 ตัวนะครับ เข้าตรงกับตำแหน่งที่วางไว้ด้วยนะครับ กลุ่มตัวเลขที่ใช้ในการหาผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นสถิติเนาะจากงวดที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 เนาะ เลข 6 ตัว แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 ที่ 2 เนาะ จะเอาตัวเลขกลุ่มนี้นะครับ มาหาผลบวกนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์มาใช้ในการวิเคราะห์จำนวน 2 แถวเนาะ ก็จะใช้มานานแล้วนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ